สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนรักนักสะสมพี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญสะสมเหรียญหายาก เหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยนำเสนอเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ เป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกรัชกาลที่เก้านะคะ เพื่อนๆจ๋า ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกระสาบอลูมิเนียมบอนนะคะ ราคาก็อยู่ที่ยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ไม่ขัดเงา วงขอบนอกก็จะมีเฟืองจักรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สิบหกมิลลิเมตรนะคะ ลวดลายของเหรียญด้านหน้าก็ จะเป็นกลางเหรียญนะคะ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพักตร์ตรงนะคะ พระพักตร์ตรงก็ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์คลุย ภายใต้ขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จ พระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชสยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะคะ จะประมาณนี้ สวยงามมากมายนะคะ เบื้องล่างก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า โดยมีลายกนกคั่นระหว่าง ข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะคะ ข้อมูลข้างหลังก็จะเป็นกลางเหรียญมีตรา สัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี ภายในขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะคะ ด้านซ้ายมีข้อความว่าเก้ามิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็มีคำว่าประเทศไทย เบื้องบนก็จะมีคำว่ากาญจนาภิเษก เบื้องล่างก็จะมีข้อความว่ายี่สิบห้าสตางค์ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ วันครบรอบวาระเก้ามิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วันที่ประกาศใช้ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนเหรียญ สวยงามมากนะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆที่พี่จอยได้มานะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าเพื่อนๆพบเจอ ก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ ปัจจุบันก็ยังพอมีให้พบเจอบ้างตาม อ่า ร้านค้า ร้านสะดวกซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าพบเจอก็ เก็บนะคะ ไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็ ราคาตอนนี้มีการซื้อขายกันในหมู่ของนักสะสมอยู่ที่ ห้าบาทนะคะ ห้าบาท ราคา สี่บาท ห้าบาทประมาณนี้นะคะ แล้วแต่คนสองคนจะตกลงกันเนาะ นะคะ สวยนะคะ เพื่อนๆจ้าสวยมาก เป็นเหรียญเล็กๆ ดูไม่มีค่าไม่มีราคา แต่เพื่อนๆดูดีๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอนะคะ เป็น อ่า พระเศียรกลับจะมีราคามากๆเลยนะคะ แต่พี่จอยไม่มีพระเศียรกลับ ก็จะมีแต่พระเศียรตรงนะคะ พระเศียรตรงไม่มีราคานะคะ มีราคาซื้อขายกันก็อยู่ที่สี่บาทห้าบาทประมาณนี้นะคะ พบเจอก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือว่าเก็บสะสมนะคะ การสะสมคือการออม เก็บวันนี้มีกินมีใช้ในภายภาคหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยชอบนะคะ พี่จอยชอบสะสม พี่จอยก็จะเก็บทุกอย่าง ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากมรดกตกทอด อีกส่วนหนึ่งก็ อ่า เก็บเอง อีกส่วนหนึ่งก็มีเพื่อนๆที่ อ่า น่ารัก น้องๆ ที่น่ารักนะคะ ก็เอามาให้พี่จอยบ้างนะคะ บางคนก็เอามาให้เฉยๆ ไม่ต้องซื้อขายนะคะ ก็น่ารักมากๆ พี่จอยก็เอามาทำคลิปนะคะ แต่สำหรับพี่จอยนะคะ ไม่ว่าจะยี่สิบห้าตังค์ ห้าสิบตังค์ หรือว่าเท่าไหร่ก็มีค่าสำหรับพี่จอย เพราะว่าพี่จอยเป็นคนชอบสะสมอยู่แล้วนะคะ ก็ดีใจทุกครั้งนะคะ ที่มี น้องๆเอามาให้นะคะ พี่จอยก็จะ เก็บเอามาทำคลิปแบบนี้เลยนะคะ เพราะ อ่า เอา เพราะว่า จะได้เป็น อ่า ให้ความรู้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำ สำหรับ อ่า น้องๆที่ชอบสะสมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ